ก็ EP นี้ก็จะพูดในส่วนของเรื่องการปรุงดิน
ครับ
ก่อนปลูกทุเรียนนะคะ
นี่ก็มีพี่ที่เขาปลูกอยู่ครับ อยู่ในที่ที่เป็น แหล่งนครนายกนะครับ
ค่ะ
เขาก็โทรมาบอกว่าดินแบบเนี้ยที่เขาปลูกนะครับ บางทียอดมันเดินช้า ใบมัน ไม่แตกยอดช้า ยอดตันๆอะไรประมาณเนี้ยผมก็ตามความเข้าใจของผมเท่าที่ผมเคยไปดูมานะครับ คือดินของพี่เขาด้านล่างมันหนึบนะครับ ด้านล่างมันหนึบมาก พอเวลาลดน้ำไปมากๆเนี่ยรากมันไปไม่ได้รากมันไปไม่ได้ มันก็เกิดกระบวนการ เกิดความชื้น เกิดรากชื้นแฉะรากเน่ารากดำนะครับ ก่อนที่มันจะ ใบหล่นใบร่วงครับ มันจะเกิดกระบวนการพวกนี้ก่อนนี่นะครับ การหมักการอะไรไปแล้วโดนฝนโดนอะไรแล้วเนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ถามว่า เขาบอกว่าแกบ ดิบ ถ้าผสมหมักไปแล้วยังไม่ย่อยสลาย ช่วงที่เกิดกระบวนการย่อยสลาย มันจะดึงไนโตรเจนทำให้พืชใบเหลืองนะครับ แต่ผมก็ใช้มาตลอดก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร หวังไว้ว่าถ้ามันสำเร็จ ก็จะ เป็นที่เรียนรู้ของ พวกพี่ๆมือใหม่นะครับ มือเก่าก็ต้องผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่าท่านน่าจะเก่งมากแล้ว ก็ช่วยแนะนำเราหรือแนะนำคนที่ยังไม่เป็นด้วยอีกแรงหนึ่งก็จะดีนะครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู ทุเรียนดินเหนียวนะครับ ว่าจะปลูกยังไงนะครับ หรือ มันปลูกขึ้นไหมนะครับ อันนี้นะครับ คือดินดำดินเหนียวนะครับ เหมือนกับที่นนทบุรีเลยครับ นี่นะครับ เหมือนนนทบุรี เหมือนปทุมนะครับ เหมือนองครักษ์นครนายกนะครับ พวกนี้ เหมือนแถวบ้านสร้าง แถว บางน้ำเปรี้ยวนะครับ ลักษณะดินเดียวกันนะครับ ว่าจะปลูกทุเรียนได้ไหมนะครับ ผมขนมานี่นะครับ100 คันรถนะครับ จะมาปลูกทุเรียนให้ท่านดูนะครับ ว่าแบบนี้ปรับปรุงยังไงทำยังไงนะครับ แต่วันหน้านะครับ วันนี้ เบื้องต้นเดี๋ยวพาดูการเตรียมแปลงก่อนนะครับ การเตรียมแปลงนะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้าง ถ้าเรามีดินสภาพแบบนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับ ต้องมีอินทรีย์วัตถุนะครับ มี ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ ซึ่งต้องหมักแล้วนะครับ หรือเอามาหมักที่นี่ก็ได้ ซึ่งผมได้เตรียมไว้ก็ประมาณนี้ ส่วนวิธีการหมักของผม ผมจะหมักในแปลงนะครับ ผมไม่ได้หมักปุ๋ยเป็น กองเฉพาะตัวนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาทำการหมักของผมก็คือ หลังจากพรวนดินเสร็จ ผมจะหมักไปที่พื้นนะครับ โดยการ หว่าน ปุ๋ย ขี้วัวไปหนึ่งรอบนะครับ หรือก่อนหน้านั้นถ้าใครมีน้ำให้หว่านตัวปรับปรุงดินนะครับ เพื่อลดค่าความเป็นกรดนะครับ เช่น ปูนขาวหรือโดโลไมต์แต่ว่าการหว่านปูนขาวหรือโดโลไมต์นะครับ จะต้องลดน้ำให้เยอะๆนะครับ เพราะว่า 2 ตัวนั้นจะใช้น้ำนะครับในการทำละลายเพื่อให้ ซึมเข้าไปยังในดินเพื่อปรับสภาพค่าความเป็นกรดของดินนะครับ หลังจากนั้นประมาณ 15-20 วันนะครับ ก็ค่อยเอาขี้วัวนะครับหว่านเข้าไป แล้วก็ ทำการคุมด้วยฟางนะครับ คุมด้วยฟาง รดน้ำให้ชุ่มนะครับซึ่งตรงนี้เราได้ทำการรดน้ำไป2ครั้งแล้วก็ฝนตกให้2ครั้งนะครับในระยะเวลา1เดือนที่ผ่านมาเราก็ทำไปได้4ครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าดินที่ถูกทำไปแล้ว4ครั้งหรือได้ถูกการปรับปรุงไปแล้วนะครับกับการรดน้ำ4ครั้งระยะเวลา1เดือนถามว่ารดน้ำเยอะไหมไม่เยอะนะครับเพราะว่าน้ำยังไม่พร้อมนะครับก็ทำได้เพียงเท่านี้ ส่วนสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้นะครับผมเลือกใช้เป็นขี้วัวนะครับขี้วัวนมนะครับตรงนี้ ก็เอามาไว้เตรียมไว้เลย
ใช้ขี้อย่างอื่นได้ไหมคะพี่นัท
ได้ครับจะเป็นขี้ไก่แกบก็ใช้ได้นะครับจะเป็นขี้วัวขี้ควาย
ค่ะ
ขี้ไก่สดก็ได้แต่ขี้ไก่สดเนี่ยมันค่อนข้างเค็มจัดนะครับผมก็ไม่แนะนำขี้หมูก็ไม่แนะนำนะครับถ้าจะนั่นต้องเอาไปหมักให้ดีก่อนนะครับส่วนอันนี้นะครับก็เป็นดินที่ผม ได้เตรียมไว้ ผสมไว้ก่อนเลยเอามาเข้าไว้ใกล้ๆนะครับ ดินลูกรังครับเนี่ยเป็นเม็ดกรวดผสมกับแกลบดิบนะครับแล้วก็ฮิวมิกต่างๆนะครับที่มันเป็นประโยชน์กับทุเรียนผมก็ได้นำมากองไว้ถามว่าทำไมถึงต้องเอามาไว้ก่อนเลยแล้วก็เอาใส่เข้าไปแล้วต้องเหลือไว้เผื่อทำแล้วมันไม่พอนะครับเราจะได้เอาเข้าไปใช้ได้ทันท่วงที ไม่ต้องมาผสมใหม่ไม่ต้องขนใหม่เพราะว่าการที่ทำเป็นระบบร่องนะครับการจะขนอะไรเข้าออกมันไปตามร่องครับมันไกลมันไม่เหมือนสวนนะครับเอารถวิ่งผ่านๆก็สามารถที่จะไปเทได้ ส่วนอันนี้คือการเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่นะครับการหมักการอะไรไว้แล้วโดนฝนโดนอะไรแล้วเนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ถามว่า เขาบอกว่าแกบ ดิบ ถ้าผสมหมักไปแล้วยังไม่ย่อยสลาย ช่วงที่เกิดกระบวนการย่อยสลายมันจะดึงไนโตรเจนทำให้พืชใบเหลืองนะครับแต่ผมก็ใช้มาตลอดก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรส่วนวิธีแก้ไขนะครับก็แค่โดยการหว่านปุ๋ย4600นะครับ เข้าไป หรือ2100ก็ใช้ได้ ในดินที่เป็นด่างนะครับตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ที่สำคัญน้ำเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้ สิ่งเหล่านี้เกิดกระบวนการ ย่อยสลายหรือมีประโยชน์กับต้นพืชมากที่สุดนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ1เดือนที่ผ่านมา ที่เราได้ทำการหมักไว้นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าการห่มดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็หนาอยู่ประมาณ5เซน10เซนนะครับอันนี้ก็เป็นดินที่เราไปเหยียบข้างนอกเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็คือดินที่อยู่บนผิวนี่นะครับ นี่นะครับข้างบนนะครับไม่ได้มีการอะไรนี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ส่วนดินที่อยู่ด้านล่างที่เรานั่นนะครับมันก็จะนุ่มแบบนี้เลยครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ต่างกันเลย
ครับ ถามว่าพืชที่เราปลูกมันจะเลือกอยู่แบบไหนถึงแบบนั้นจะปลูกไว้ข้างบนก็จริงแต่ถ้าไม่คุมฟางหน้าร้อนๆนะครับไหนจะคายน้ำทางใบไหนจะถูกแดดเผาไหนทางดินดินจะร้อนทำลายระบบรากนะครับเพราะว่า เหตุพวกนี้ครับ มันเลยทำให้พืชที่เราปลูกมันตายได้การห่มดินหรือการปลูกพืชคลุมดินไว้นะครับ ผมมองดูแล้วนะฮะสังเกตดูจากธรรมชาติที่เราได้ เรียนรู้มันนะครับจากประสบการณ์ การมีพืชคลุมดินนี้ มีประโยชน์ กว่าการที่ทำให้โคนโล่งเตียนนะครับ ถึงแม้เวลาหน้าฝนนะบางคนก็จะกลัวเชื้อราแต่ว่าเชื้อราพวกนั้นนะครับเราก็สามารถป้องกันได้นะครับโดยการเปิดแหวกเฉพาะโคนหรือทำให้โคนมันสูงหน่อย ไม่ให้น้ำขัง ไม่ให้น้ำลงไปเยอะเกินไปนะครับ หรือถ้าขั้นใดทำไปแล้วมันบางทีมันแก้ไขไม่ได้ท่านก็ใช้ ยาเชื้อราก็ได้ครับราทางดินนะครับลดไปที่โคนต้นบริเวณหน้าฝนนะครับ2 เดือนสัก1 ครั้งหรือใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาก็ได้นะครับผสมน้ำราดเข้าไปให้ทั่วทรงพุ่มรวมทั้งโคนต้นด้วยทุก10 วันนะครับมันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดเลย กับ การ ปลูกทุเรียนหรือปลูกไม้ต่างๆของท่าน แต่การใช้เชื้อนะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ยเชื้อเนี่ยเขาจะอยู่ในที่ร่มเงานะครับเขาไม่สู้แดดนะครับท่านก็ควรมี อะไรคุมด้วยสำหรับบางคนที่ ทำโคนเตียนก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมไว้นะครับมีทั้งดินดำมิกกับดินร่วนปนเหนียวเลยครับมีแกบมีอะไรนะครับเราทำให้ดูทุกแบบเลยครับเผื่อว่าท่านถามว่าทำไมต้องทำหลายแบบ ก็เพราะว่าบางท่านบางพื้นที่มันหาวัตถุดิบที่จะเอามาปรับปรุงดินลำบาก ก็ใช้มันในพื้นที่เราเลยมีอะไรก็ใช้อันนั้น คิดว่ามันเป็นประโยชน์นะครับต้นกล้วยก็ได้ ต้นอ้อยใบอ้อยอะไรก็ได้นะครับที่มันย่อยสลายแม้แต่หญ้าแต่ฟางนะครับใช้ได้หมดเลยขอแค่รู้วิธีการใช้ ทุก ผมสังเกตดูลูกค้าของผมนะครับที่หลายๆคนไปปลูกทุเรียนนะครับ หรือปลูกพืชอื่นก็แล้วแต่บางคนที่ปลูกตายทั้งๆที่เอาต้นไปดี ปลูกที่แรกส่งมาเลย7 วัน 5 วันเนี่ยสวยมากยังตั้งเหมือนเดิมเหมือนอยู่ที่ร้านแต่พอผ่านไป20 วัน 30 วันมันเริ่มใบหล่นเริ่มใบ ร่วง เท่าที่สังเกตดูก็เพราะว่า เขารู้ว่าซื้อต้นไม้ซื้อยังไงแล้วแต่ไม่รู้วิธีการดูแลวิธีการให้น้ำ ให้แค่ไหนถึงจะพอ เพราะว่าบางทีเนี่ยการปลูกไปที่บริเวณ หลุมแล้วเนี่ยครับ ท่านรู้ว่าลดไปแล้วเนี่ยน้ำมันแฉะและมันเปียกบริเวณด้านนอกแต่ท่านไม่รู้ว่ามันซึมลงไปเท่าไหร่ท่านจะต้องเรียนรู้ตรงนี้ด้วยว่ามันซึมปลูกไปแล้วเนี่ย ลดให้น้ำ20 นาทีน้ำมันซึมลงไปที่ ตุ้มทุเรียนหรือก้นหลุมไหมหรือบางคนไม่รู้ก็ลดไปเยอะเกินถ้าปล่อยหลุม ทุเรียนเนี่ยปลูกไว้แบบนี้นะครับแล้วกบดินแล้วไม่เหยียบให้แน่นนะครับการให้น้ำบางทีดินบางชนิดน้ำมันซึมลงเร็วมันก็ทำให้รากทุเรียนแฉะและเน่าตาย แล้วก็อีกอันนึง ดินเหนียวทำไมถึงปลูกอย่างหนึ่ง ดิน ร่วนดินลูกรังทำไมถึงปลูกอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอา ไว้มีเวลานะครับจะมาทำให้ดู ส่วนที่เคยทำมาแล้วนะครับท่านก็ลองย้อนกลับไปดูก็ได้ถ้าท่านใดรีบนะครับ หลายๆคนก็ส่วนมากเลยนะครับประมาณ 8-90% เลยนะครับ ก็กลับมาบอกหรือบางทีก็โทรมาคุยนะครับไม่ได้ซื้อของเราหรอกแต่ว่าพี่เขาก็โทรมาคุยเล่นด้วยเขาก็บอกว่าเขาเคยลองเอาวิธีของผมไปทำ มันงามมันรอดจากที่ไม่เคยรอดนะครับมันก็รอดแต่ก็มีบางส่วนที่ ทำวิธีของเราแต่ ยังทำไม่ถูกต้องเช่นปลูกครึ่งเข่ง ปลูกลอยไว้แต่ การให้น้ำให้แต่ขอบนอกไม่ได้ให้ไปในเข่งแล้วก็ไม่มีการคุมฟางคุมหญ้าเพื่อรักษาความชื้นเพราะการที่เข่งมันไปลอยอยู่เนี่ยมันตากแดดอยู่ครับน้ำมันสามารถออกได้รูเข่งด้านข้างแล้วก็ด้านบนความชื้นก็หายหมดความร้อนก็เข้าไปแทนที่ทำให้รากของทุเรียนนะไม่เจริญเติบโตไหม้ใบก็ไหม้นะครับ มันก็เลยทำให้ทุเรียนตายในที่สุดได้ บางทีมันยังไม่ทันตายแต่ว่าคนปลูกท้อไปก่อนนะครับมันก็เลย เป็นเหตุให้ท่านไม่มี เหมือนหมดกำลังใจในการที่จะปลูกมันขึ้นไป เดี๋ยวมาดูของผมนะครับ ถ้าของผมรอดรับรองว่าหลายๆท่านต้องมีกำลังใจขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ผมก็อยากจะให้รอดนะครับไม่รู้จะรอดไหมถ้าลงทุน ไปขนาดนี้แล้วนะครับแล้วตั้งใจขนาดนี้ก็อยากให้มันรอดนะครับ
พี่นัทคะขอวิธี ห่มดินหน่อยค่ะว่าใส่อะไรไปบ้างคะ
อันดับแรกเลยนะครับถ้าตรวจค่าดินก่อนเลย
ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่าดินของเราเป็นกรดนะครับถ้าปลูกเรา เตรียมแปลงเสร็จนะครับ หรือจะหว่านปูนขาวหรือโดโลไมต์เนี่ยเพราะว่ามันเป็นด่างครับเพื่อมาลดค่าความเป็นกรดท่านจะหว่านไปก่อนตักก็ได้แต่ก็ต้องดูให้มันเหมาะสมว่ามันกระจายทั่วไหม ถ้าท่านมีเยอะท่านหว่านไปก่อนเลยหนึ่งรอบเราเชื่อว่า ไม่น่าจะมีใครที่ใส่ โดโลไมต์หรือปูนขาวเกินของผมหมดเนี่ย4 ไร่ผมใส่ไปประมาณ400 กิโลถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะ การหว่านนะครับถ้าเตรียมแปลงเสร็จแล้วเราอยากหว่านก่อนห่มดินนะครับหว่านเลยหว่านให้ทั่วไปเลยครับ ผมก็บอกไม่ได้ ว่ามันต้องใช้เท่าไหร่นะครับแต่โดยปกติ ก็หว่านให้ขาวเต็มไปหมดเลยครับความหนาก็ไม่ต้องหนามากพอประมาณถ้าเทียบกันเป็นตารางเมตรก็ตารางเมตรละสัก 3-4 กำมือประมาณนี้ ตรงไหนที่ สงสัยว่าดินมันเป็นเยอะถ้าในกรณีที่ดินมันมีหลายแบบท่านก็ใส่ไปเยอะหน่อยตรงไหนเป็นน้อยท่านก็ใส่ไปน้อยหน่อยนะครับ หลังจากใส่แล้วนะครับท่านก็ควรจะรดน้ำทิ้งไว้ก่อนนะครับ สัก 2-3 วันครั้งสัก 4-5 ครั้งหรือ10 ครั้งยิ่งดีนะครับก่อนที่จะใส่ขี้วัวนะครับเพราะว่าขี้วัวกับ โดโลไมต์หรือปูนขาวเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากันนะครับไปใส่พร้อมกันประโยชน์มันน่าจะได้ น้อยกว่า หรือช้ากว่าการที่ใส่ทีละอย่างแล้วทิ้งช่วงเวลาไปนะครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้วก็ ใส่ขี้วัว ใส่ขี้วัวใส่ขี้ไก่ ใส่ปุ๋ยหมักต่างๆนะครับ หลังจากใส่ไปแล้วนะครับก็ให้คุมฟางแบบนี้นะครับ ผมก็คุมหนาพอประมาณนะครับก็หนาอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับความหนาของมันก็หนาอยู่ประมาณนี้ ครับ นี่ถ้าโดนน้ำนะครับมันจะย่อยไวกว่านี้แต่ถ้าอยากให้มันย่อยไวแล้วก็เพิ่มไนโตรเจนเข้าไปในดินอีกนะครับก็ใช้ยูเรียนะครับหว่านเพราะตัวยูเรียนะครับจะเป็นตัวเร่งกระบวนการย่อยสลายนะครับต่างๆแต่การใส่ยูเรียนะครับจะต้องรดน้ำให้ชุ่มนะครับไม่งั้นมันก็จะระเหยไปกับความร้อนนะครับไปกับอากาศหมดเลย ก็จะไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร
พี่นัทคะดินถ้าเกิดว่าเราวัดแล้วได้5ขึ้นเนี่ยเราต้องปรุงดินไหมคะ
ก็ยังปรุงอยู่ครับเพราะ 5ขึ้นก็5เท่าไหร่ต้องดูครับแต่ถ้ามัน
ค่ะ
5.8 5.9 ก็ใส่เป็นยิปซัมเลยก็ได้
ค่ะ
ครับหรือจะใส่โดโลไมต์อีกก็ยังได้ครับเพราะว่าเราก็อย่าไปใส่เยอะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเป็นด่าง แต่ ดินในเขตพื้นที่ที่เป็นกรดนะครับไม่ค่อยเจอดินด่างนะครับ ตรงนี้
ถ้าเกิดเราไม่มีฟางเราใช้ หญ้าแห้งห่มได้ไหมคะพี่นัท
ได้หมดเลยครับหญ้าแห้งใบกล้วย ใบอ้อย แล้วก็อะไรนะที่เขาทำมาจากข้าวโพดแต่ไม่ใช่ซังมันอ่ะ
ค่ะ
เป็นพวกใบพวกต้นที่มันสับย่อยอ่ะมันได้หมด แต่ที่ผมไปเห็นบางที่เขาก็อาจจะใช้ได้แต่ผมดูไม่เคยนะพวกทางปาล์มพวกอะไรนะทลายปาล์มคือเราไม่เคยใช้เราก็เลยไม่กล้าบอกครับแล้วก็พวกซังข้าวโพดที่เขาเป็นแกนมันอ่ะผมไม่รู้ว่านานแค่ไหนมันจะย่อยได้แต่ขี้เค้กนะครับกับการปลูกทุเรียนกับการเอามาปลูกพืชที่เป็น ไม่ทนแบบทุเรียนนะครับผมเคยเอามาใช้นะครับผมทำแล้วไม่สำเร็จนะครับหรือว่าผมทำไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับผมก็ว่ามันไม่เหมาะ แต่ถ้าจะใส่เพียงเล็กน้อยก็อาจจะได้อยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดประโยชน์แค่ไหนนะครับ
ผักตบชวาได้ไหมคะ
ผักตบชวาที่ผมเห็นเขาใช้นะครับดีมากเลยผมก็ว่าจะลองเอามาใช้อยู่นะครับแต่ว่าเราไม่มีแหล่งน้ำนะครับที่จะเลี้ยงผักตบชวาขึ้นมาให้เยอะๆแต่ก็เดี๋ยวจะเอาลองมาเลี้ยงดูครับผักตบชวามันก็ช่วยทำให้น้ำใส
ค่ะ ก็จะเป็นแบบแห้งก็ได้แบบ สดก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่นัท
แบบสดจะต้องวางไม่หนามากเหมือนมาวางตากให้มันแห้งแล้วก็ให้มันเกิดประโยชน์ไปเองแต่มันใช้เวลานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกอย่างบางครั้งนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ตอนนั้นได้ประโยชน์เดี๋ยวนั้นนะครับอย่างน้อยการที่เอามันมาปิดทั้งสดๆนะครับถ้าเราไม่ทับกันมากมันไม่เกิดกระบวนการ ย่อยสลายทับกันไม่เกิดแก๊สนะครับมันก็เป็นประโยชน์อย่างน้อยก็ทำให้ดินไม่ร้อนนะครับ แล้วตัวผักตบชวาเองพอเวลามันโดนฝนโดนน้ำนะมันก็อุ้มน้ำได้ดีนะครับมันก็ปลดปล่อยความชื้นให้กับต้นทุเรียนได้เหมือนกันนะครับผม
ก็ EP นี้ก็จะพูดในส่วนของเรื่องการปรุงดิน
ครับ
ก่อนปลูกทุเรียนนะคะ
นี่ก็มีพี่ที่เขาปลูกอยู่ครับอยู่ในที่ที่เป็น แหล่งนครนายกนะครับ
ค่ะ
เขาก็โทรมาบอกว่าดินแบบเนี้ยที่เขาปลูกนะครับบางทียอดมันเดินช้า ใบมัน ไม่แตกยอดช้ายอดตันๆอะไรประมาณเนี้ยผมก็ตามความเข้าใจของผมเท่าที่ผมเคยไปดูมานะครับคือดินของพี่เขาด้านล่างมันหนึบนะครับด้านล่างมันหนึบมากพอเวลาลดน้ำไปมากๆเนี่ยรากมันไปไม่ได้รากมันไปไม่ได้มันก็เกิดกระบวนการ เกิดความชื้นเกิดรากชื้นแฉะรากเน่ารากดำนะครับก่อนที่มันจะ ใบหล่นใบร่วงครับมันจะเกิดกระบวนการพวกนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องทำให้มัน ร่วนซุยระบายน้ำได้ หรือ ยกมันขึ้นมาให้มีรากฝอย ข้างบนมากพอที่มันพอจะเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ให้มันไปพึ่งพารากด้านล่างจนมากเกินไป ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุเรียนดินเหนียวรอดได้นะครับอีกอันนึงก็เดี๋ยวบางคนถามมาว่าปลูกทุเรียนแล้วมีพืชอะไรที่จะปลูกไปกับทุเรียนได้อันนี้เราก็พูดรวมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพร่องสวนหรือแปลงนะครับ ทุกอย่างถ้าท่านทำแล้วท่านมีกำลังทำสามารถหาผลประโยชน์จากต้นพืชที่ท่านปลูกได้ไม่เอาสวยงามอย่างเดียวนะ ท่านสามารถปลูกได้นะครับไม่ว่าจะเป็น กล้วย ลองกองมังคุด ฝรั่ง ชมพู่มะนาวมันสาปลูกมาดปลูกได้หมดเลยแม้กระทั่งพืชผักสวนครัวเช่น ข่าตะไคร้พริกอะไรพวกนี้ ถามว่า ทุกอย่างเวลาเราสร้างเขาขึ้นมา มันทุกอย่างมันต้องดูแลมันไม่สามารถ ปล่อยทิ้งแล้วสวยได้แล้วได้ผลประโยชน์ได้ผลผลิต ทุกอย่างมีต้นทุนนะครับทำไปแล้วเนี่ย ท่านต้องดูว่าท่านจะเก็บผลผลิตไปขายได้ไหมท่านมีเวลาไหมบางทีปลูกไว้อะได้การพักผ่อนได้เครือกล้วยได้อะไรเนี่ย แต่ท่านเอาไปขาย บางทีอ่ะเห็นเขาบอกว่ามันขายได้หวีละ50หวีละ60 บางทีเราทำแล้วเนี่ยกล้วยเครือมันเล็กลูกมันไม่สวย ถ้าเราเอามาขายตามพื้นที่รอบๆบ้านของเรา มันไม่สามารถขายในราคานั้นได้ ท่านก็ต้องดูว่าท่านได้ประโยชน์จากเขาแล้ว ท่านลงทุนไปแล้ว ท่านคุ้มไหม ถ้าคุ้มท่านก็ปลูกไป อย่างข่าอย่างตะไคร้ที่ผมบอกว่าผมอยากปลูก แต่ผมกลัวว่าผมเอาไปคืนทุนไม่ได้ เพราะว่าผมไม่มีเวลา ในการที่จะเอาเขาไปขาย เอาทุนกลับคืนมา เราก็จะได้ประโยชน์จากเขาคือแค่เอามาคุมดิน เอามายึดหน้าดินประมาณนี้ เพราะว่ามัน ผมมองดูว่าพวกนี้มันยึดหน้าดินได้ ลดการพังทลายของดินได้ แต่มัน ต้องเป็นพืชที่ละเอียดนะครับในการจัดการ กว่าถึงกระบวนการเอาไปขายก็จะยากหน่อย อื่นๆนะครับที่เป็นพวก พืชแซมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ พืชแต่ละชนิดก็จะมีแมลงแต่ละชนิด เป็นศัตรูพืชต่างๆกันไป ท่านก็จะต้อง มีการกำจัดแมลงหรือเรียนรู้วิธีการที่จะรักษามังคุด รักษาลองกอง รักษามะนาว เพราะว่ามะนาวที่จะมีเยอะก็คือหนอนชอนใบศัตรูของมันนะครับ เพลี้ยไฟ ประมาณนี้หลักๆเลยก็จะอยู่ประมาณนี้ เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย แคนเกอร์ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแคนเกอร์เนี่ยมันไม่มายุ่งกับทุเรียนอยู่แล้วหนอนชอนใบก็ไม่มายุ่งกับทุเรียน ที่จะมายุ่งกับทุเรียนก็คือเพลี้ยไฟอย่างเดียว ซึ่งทุเรียนเองก็มีเพลี้ยไฟอยู่แล้ว ถ้าจัดการได้ก็ปลูกได้เลย ส่วน ลองกองก็มีหนอนนะครับ หนอนเป็นหลัก ส่วนเพลี้ยไฟเนี่ยกินจะแทบทุกพืช ไม่ว่าจะเป็นมังคุด ลองกอง มะม่วง ทุเรียน กินหมดครับ เพลี้ยไฟนี่เป็นอะไรที่ น่ารำคาญ ไม่มีประโยชน์ <laughs> ครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ก็เท่าที่มองเห็นก็ มะพร้าวก็จะมีด้วงมากัดกินนะครับ แต่ เท่าที่เราปลูกมาบริเวณเนี้ยที่เราอยากปลูกมะพร้าวเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดน้ำท่วมมาหรือผิดพลาดมานะครับมะพร้าวมันสามารถทนได้เผื่อวันหนึ่งเราเบื่อก็ไม่ต้องดูแลเยอะนะครับมะพร้าวแค่มาคอย ป้องกันกำจัดด้วงก็ สามารถมาเก็บผลผลิตไปขายได้แล้วมะพร้าวมันขายง่ายครับไม่ต้อง มีแม่ค้ามารับซื้อครับ แต่อย่างพืชผักสวนครัวนะครับที่นี่เราไม่มีตลาดนะครับไม่มีตลาดที่จะขาย ก็ เลยไม่อยากปลูกเยอะนะครับอาจจะมีปลูกไว้บ้างเล็กน้อยนะครับผม ก็ตามนี้นะครับใครถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นนะครับใครคิดว่าท่านดูแลอะไรได้แถวบ้านท่านขายอะไรได้ท่านก็ปลูกอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการทำ ทุกอย่างนะครับ ต้องใช้ การตลาดนะครับนำการผลิตนะครับถ้าเราไปผลิตแล้วไปหาตลาดทีหลังเราไม่รู้ว่าจะขายที่ไหน ก็ทุนมันจะจมนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับถ้าท่านใดมีพื้นที่แต่ไม่มีทุนทรัพย์ มากเพียงพอในการที่จะดูแล ต้นไม้หรือในการทำนะครับท่านก็ต้องค่อยๆทำไปนะครับอย่าทำเหมือนกับ ของผมนี่นะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าลงทีเดียวเลยนะครับหมดไปเลย ผมก็กะงบไว้ในพื้นที่นะครับตรงนี้นะครับรวมทั้งต้นพันธุ์ทุกอย่างนะครับระบบน้ำ เตรียมดินทุกอย่างผมคิดว่าน่าจะมี 300,000 ขึ้นนะครับตรงนี้ จะควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ 300,000 นะครับก็ไม่อยากให้เกินนี้นะครับ แล้วก็ถามว่าทำไปแล้วเนี่ย คิดว่าถ้าได้ทำ ต่อเนื่องนะครับมีเวลาทำต่อเนื่อง ตรงนี้จะคืนทุนเมื่อไหร่ อย่าเพิ่งไปพูดถึงมันครับเดี๋ยวเอาให้มันเกิดเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะครับผม
ค่ะ
ก็จะอยู่ประมาณนี้บางคนพี่ที่มาดูถามว่า แบบนี้จะคืนทุนเมื่อไหร่ ก็คือตรงนี้เรายังไม่ได้คิดนะครับว่าคืนเมื่อไหร่เดี๋ยววันหน้าประมาณ5 เดือนแล้วเราจะบอกนะครับว่าเราจะคืนเมื่อไหร่นะครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็คือขึ้นอยู่กับความพร้อมของตัวเราเองแหละไม่มีอะไรมาก เพราะว่าที่เราเตรียมไว้เนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่ของที่เราผลิตขึ้นมาเราจะไปขายที่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับกับ ผลตอบแทนที่เราจะได้ก็คือ งานที่เราทำนะครับทำไปแล้วมันต้องมีความสุขมันต้องไม่เกิดความเครียดนะครับผมก็คิดว่านี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะ ช่วยผ่อนคลายทำให้เรารู้สึก เพลิดเพลินนะครับรู้สึก มีความสุขขึ้นมาได้นะครับเราก็ได้เลือกทำตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับผม ก็ สิ่งหนึ่งนะครับก็จะทำไว้ เพื่อ หลายๆคนนะครับที่ปลูกทุเรียนแล้วไม่ตายเนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยหันมาปลูกทุเรียนแล้ว ยังไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าเห็นแต่ราคาทุเรียนมันสูงซื้อกินมันแพงก็อยากมีทุเรียนกินอยากมีทุเรียนขายนะครับ ตรงนี้ก็ หวังไว้ว่าถ้ามันสำเร็จ ก็จะ เป็นที่เรียนรู้ของ พวกพี่ๆมือใหม่นะครับมือเก่าก็ต้องผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าท่านน่าจะเก่งมากแล้วก็ช่วยแนะนำ เราหรือแนะนำคนที่ยังไม่เป็นด้วยอีกแรงหนึ่งก็จะดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ต่างๆนะครับที่ผมก็เคยดู เคยศึกษาตามพี่ๆเขานะครับก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ เราก็เอามาประยุกต์ใช้มาปรับใช้กับ ในพื้นที่ของเรานะครับว่าลักษณะนี้ มันจะแก้ไขยังไงนะครับเราก็เอามาหมดไม่ได้เพราะว่าแต่ละพื้นที่นะ สภาพดินสภาพอากาศต่างกันบางพื้นที่ฝนตกมากบางพื้นที่ฝนตกน้อย บางพื้นที่มีดินดีนะครับเป็นทุนเดิม ยังไม่ต้องทำอะไรก็เหมือนกับมีชัยไปกว่าครึ่งละเรื่องดินเรื่องน้ำ แต่กับบางคนนะครับดินก็ไม่ดีน้ำก็มีบ้างไม่มีบ้างจะต้องขุดบาดาลจะต้องมาปรับปรุงดินจะต้องปลูกพืชพี่เลี้ยงทุกอย่างมันยากง่ายต่างกันนะครับเพราะว่าทุกคนก็มีทรัพยากรที่ไม่เหมือนกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ <laughs> บ่นพูดไปเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยววันหน้าค่อยมา ติดตามกันใหม่ว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ติดตามสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ EP นี้